อืม
มันก็กินดิบอยู่เฮ้ยว่า
เอาคำคำโอโอเออ
ยังหวำ
เออหึ
ก็กินดิบอยู่เฮ้ย
ห่วย คักได้กินคู่มือก็ได้จุเนื้อนี่
โอ้ เนี่ยบางคนมันไปกินดิบกินเลย
ห่วย คักหลาย แซ่บโลดอืม
เนี่ยบางคนมันไปกินดิบวะ
กินกินเหิมเป็นพยาธิตัว สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขุสุคนครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ Hagna Channel นะครับเนาะกับบ่าวเฒ่าครับอยู่ไฮอยู่นาครับมื้อนี้อยู่ไฮอยู่นา มากินจุครับยามมื้อเช้าครับจุน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้อีหลี <laughs> ว่าสิบ่กินแล้วครับ อดบ่ได้ครับ ตับครับตับหวานพี่น้องเอ้ย แจวแล้วแล้วมื้อนี้ สามสิบกีบนะครับสามสิบกีบบ่มีไปซื้ออันนี้มา จุให้พี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับ โอ้เสียบแท้เนาะ จะใส่บีแล้วบ่นี่
ใส่แล้วใส่นิดนึงแล้ว
บ่กัดก้นเลยครับ อืมกัดก้นใช่เลย จุแซ่บจะคำ โอ้
มันจะตัวนี้นำกันเนาะ
มันก็นะ
นี่ตัวนี้นำให้เขาทาน
โอ้เพียวันที่ใส่
อืมนั่งตัวนี้เด้
อืม
<laughs> ขาดตัวนี้บ่ได้เด้
อืม อาจบ่ได้ได้ตัวนั้น
อืม
ของแถมอยู่หัน
ผมอำลำ
โอ้ยโอ้ย ผมอำลำรถ โอ้ ก็ขุนคักแท้ ขุนคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งขุน โอ้ยแจวแจวมาเด้อมาเด้อ ตอนจุครับพี่น้องคุณนะ อืม รอมึงก่อนจะคำ <laughs> รอมึงก่อนก่อน มันได้ใส่หอม เกลือกลงไปจังหน่อยอืมเอา โอ้ย เอา นี่แหละครับมากหลาย โอ้ใส่แจว มันได้ใส่แจวอ่ะ
บ่เสียมันบ่เฮ็ด
อืมแซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า มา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  ให้อยู่หน้าครับมื้อนี้อยู่ให้อยู่หน้า
นี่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  ท้องกับปากโลด
จุกินโลดครับมื้อนี้
มานี่มากินกินซุมื้อเนื้อนี่มื้อเช้านี่ก็เอามาอีกโลนึง มื้อมื้อคืนนี่ก็เอามามาแต่ หายาอยู่ตะการก็เอามาอีกครึ่งโล
อืม
นั่นเนี่ยเขาเขาบ่บ่คิดอยากเลยนะ
โอ้ยคือหลาย
กินอยู่เรื่อย
บักสะระแหน่ครับ
หาไปแล้วพอได้ซื้อสู่ร้านกิน
อืม
ไอ้ยุกูยังขึ้นไม่ไต่เครือได้ดี
อ่ะเอากันครับ
ได้ก็โอ้ก็เพราะวันนั้นเราข้อยก็ได้ห้องท่อง
อืมเจ้าคือบ่เข้าไปยับเข้าไป
อืม
บ่บ่ยอมเลยนิดนิดพวกก็มาว่าหันนอน ตัวจำจูแล้วก่อนเอามาโลนึง
เออ เนื้อเย็น
บ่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  มันนี่ละมาได้งามได้บ่หั่น
เนาะ
ตลาดเด้อตอนเที่ยงกันยังอยู่
สู่บ่น้ำเนื้อสู่น้ำว่าบ่ได้
แม่นโอ้ซุมื้อเนื้อ
น้ำว่าเข้าก็ล่มตอนเที่ยงเข้าไปล่มแต่กลางคืน
ว่าคือตอนหน่อยพอดีนี่
ดัง พอดีค่ำ ตอนไหนมัน
<laughs> ต้องกินคำใหญ่ๆเลย
แต่ทำตาเหลือง
เออใส่ข้ามตาเหลือกโลมันจังแซ่บอืม ซาใจตับนี่ใส่เบิดโลดล่ะนี่ ซอยเบิ่งจักบาทดูล่ะอืม
ต้องก็กินดิบอยู่เฮ้ยเอาอยู่
เอาคำคำโอโอเอื้อ
ยี่หวาม
เออหึ
ก็กินดิบอยู่เฮ้ย
ห่วย คักได้กินคู่มือก็ได้จุเนื้อนี่
โอ้ เนี่ยบางคนมันไปกินดิบกินเลย
ห่วย คักหลาย แซ่บโลดอืม
เนี่ยบางคนมันไปกินดิบวะ
กินกินเหิมมันเป็นพยาธิตัว <laughs>
เนี่ยมาตอนใหญ่ๆซอยอยู่บ่ซั่นพี่น้อง
อืม
อือ
ซอยโลดอืมซอยมา สามสิบกีบ
จับมุมรถมันหยัง
อืม สามสิบกีบแบบนี้มื้อนี้
โน่เขาก็เฮ็ดได้ดีขึ้นเนาะ
อืม
อือ
สดอีหลีหันไปเอาอยู่เขียงน้องท่า
แต่ว่างวดงวดถือถือถูกอยู่แต่ว่าเนื้อ
อืม
เอาดู
นั่นคือเก่าสามร้อย
ลองดู
ลองดูตัวนี้
ลองดูตัวนี้
สามร้อย
ลองดูพี่น้อง
แถวเฮาหั่นล่ะ อยู่น้ำบ่อนน้ำหยังมันก็ก็อันนั้นอยู่
เนื้อบ่ลดเลยนั่นคือเก่าอยู่สามร้อย จำเนื้ออยู่โลร้อยสี่สิบ
มามามา
อืมผมลองหาดู
อืม อืม
โอ้ย
อืมฮะ
นั่นก็คือ
อันนี้แซ่บบ่
อืม
โอ้ย โอ้ยเขาสันเขามาได้เนี่ยปอกเขามานี่นำกันโอ้ย
อืม
กินข้าวก่อนกิน
มาครับมากินน้ำกัน
เอาเลยเอาเลย
ก่อนกินข้าวนี้ไปหาแนวใหม่ก่อน
อืม
โอ้ยเนี่ยปอกแล้วก่อนนั่งซอยเนื้อตอนนี้แน่นี่
อืมช่วยเนื้อจุจักบาทดู
ไปเอา
โอ้ย
มันนี่มันนี่น้ำมันมันงามได้โลหนึ่ง
ไป บ่
ตรงนั้นน่ะ มามายังเข้าไปโอ้ยกินข้าวแห้งเลย
เฮ้ยไปแล้วบ่ เอาเอา
หมูว่าเดือดจุ มันนี่แต่ว่าเอามาสู้มือมากขนาดเนื้อ
อืม จุคำโอพี่น้องเอ้ย
ของกลางเอามา
นะเอา
พอท่านมือ
มามาน้ำกัน เออ นะ
บางๆนะ
พ่ออีหยังเนี่ยพ่อ
หืม
อืมตัวนั้นกิน
ยังเนี่ย
เครื่องในกินลูกกิน
ฮะ
กินเครื่องในสุกตัวนั้น อืม
ซิมเบิ่ง
อืม
โอ้ยฮ้อน
ซิมเบิ่งมันบ่แม่นร้อนมันอุ่น
คือนั่งไปใส่กัน ครับ
เย็นเลย
ว้าย
เนี่ยท่านมามาพี่น้องมา
โอ้ย โอ้ยเย็น
น้องก้อมบ่เฮ็ด ทำผิดทางเลย อืม
อืมอันนี้ก็แซ่บเพื่อนเว้ย เอามาจุ <laughs> จุสามสิบกีบขาว
ลองเบิ่งเด้อ
อืม <coughs> เทั้งสุกเทั้งดิบมื้อนี้ หอม เอ้าคือยังว่าบ่มีสะระแหน่มีอยู่ติ
ไปเก็บมา
บ่ อืม ใส่กับตอนเนื้อสดๆจะบาทครับ ทีมงานมาหลายคนครับมื้อนี้ <coughs> กินก็พอสองคน <laughs> กินอยู่หน้าครับกินอยู่หน้าอยู่ให้อยู่หน้าครับมื้อนี้ เผ็ดคือกันเว้ย
หือ อืม
โอ้ย อืม ใส่ผักหัวเสือหน่อยครับพี่น้อง หูเสือหัวเสืออือ เอาก็คือเอิ้น แซ่บคือเก่า เอาคำใหญ่ๆนี่ โอ้ อืมแซ่บคักพี่น้อง เอาลูกเอา กินสุกเบิ้ง อืมกินสุกน้ำ
มันก็กินดิบบ่ได้
เออก็กินดิบจังไดจะเป็นนิดหน่อยเบิ้งแก้วใหม่
กินแต่ไข่ดิบได้
เป็นไงแก้วใหม่แต่ขุนกว่าเก่าไป อืม อืม
ฮ่าทอดปาก
อืมหามันมีรสชาติเพียเลย โอ้ หอน
หลานเอาตัวนี้ไปตับมัน
อืมเอาตามน้ำปูเห็นไหม
เออ
เอาเด้อ
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ทีมงานเด็กหน่อย <laughs> อืม เจ้าเพีย สามสิบกีบสีขาว <laughs> แซ่บคือกันพี่น้อง อืม สุกพร้อมมาเนี่ย มามามา โอ้ย อืม อืม
แก้วรถ
อุ๊ยร้อน
เอาลูกเอากิน
ทุกแล้ว
จุแจวได้ลูก กินบ่ใส่จุแจวน้ำปู หืม จุใส่แจวน้ำปู จุแซ่บๆเลยลูก
โอ๊ยอย่ามาเขา
หืมยำบ่เข้าห่วย
อ่า
หืม
กินความโน่นในบ้าน บ้านฟันคม
บ่ลูก
ครับ
อืม อืม คำโออีกจักบาทพี่น้อง
ยัง ไปเพศบ้านไหน ไปเพศบ้านไหน
โอ้ย เอามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิมากินจุสดๆคักๆให้เบิ่งใหม่นะครับฝากในเด้อครับเด้อมักกะไลถึกใจกะแชร์นะครับช่อง Hagna Channel นะครับกับบ่าวเท้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ